ไม่ได้บักทั่ว
เอาแล้วครับสหเริ่มปฏิบัติการแล้ว
หาเนี้ยไปสู้เด็กกินกัน
มาหน้าแม่ดวงนะครับผมมีโอกาสมาหน้าแม่ดวงแม่ดวงพามาเอาหน่อไม้มาเอาเนี่ยไปอยากไปกินนะครับ
มาเอาหน่อไม้เนี่ยค่ะแต่ว่า สวัสดีค่ะมาบอกแนวกินบักทั่วบักเออบักทั่วอย่างนี้
มาเอาหน่อมาแม่ดวงพามาเอาหน่อไม้พันใดบักทั่วบักทั่วอหย่างคือบักทั่วปีบ่
บักทั่วอุ้มติ
บักทั่วปีทั่วอุ้มบ่ กินได้คือเอาแหละแซ่บ อุ้ยนกเขาเสียงนกเขาแม่ดวง นกเขาคือหลายเด้
ว้ายมาสร้างวานเนาะมามาเอาหน่อไม้แต่ว่าได้
ซื้อบ่ซื้อนกเขาบ่
บ่
ไอ้คนบ่รอมาขายนกเขา
เป็นเป็นครับ
มันคันบ่อยู่บ่เศร้า เนี่ย
ป๊าดเอาไปเอามา
เอา เอาเอาเอา
ได้แนวกินแล้ว
บ้านนี้ก็สิเอาหาตะไคร้หาหยังไปได้บาด <laughs> มาเอาน้ำใหม่พันสิได้ไปสู่ยางเนี่ยบาทนี่
แล้วบอกว่าท่านได้ได้แล้วก็ซื้อเครื่องแกงไปเหรอ
โอ้ยสวนแม่ดวงหน้าแม่ดวง
โอ้ยไปไหนสิเอาได้
หน้าในแม่แม่ดวงโอ้ย คุณ บ่อป่านะครับน้องใหม่ไผ่เลี้ยงไผ่หวาน เอามือหักเอาเลยนี่ โอ้ยนี่ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หน่อใหม่ครับหน่อใหม่
ว่านี่เบิดไปว่า
เต็มมืออาญะแม่ดวงแล้ว
แล้วเบิ่งซอยกันด้วยตาดีนะบ่ได้
นี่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 
นี่นี่ป้าอันนี้บ่เห็นไหม
นอนนั่นเอาไว้เนาะ
ฮะ
อืม
เอาบ่นี่
เอาเอาบอลเอาไอ้บอล
เอาเอาเอาเดี๋ยวเอาตะกร้ามาใส่
เอาหักงอก่อนเอาหักแหงมา
มีดมีดไหม
มีจื้อก่อน อืมจะหลายเห็นมันลงมาเนี่ย
เอาอะไรเรื่องนั้นมันหักซื่อ
อืม
เอาไปแกงกันไปทุบทุบแม่ปอกแล้วทุบทุบทุบ
เมื่อนั้นว่ามัน
นั่นแหละ อ๋อมันหักมาแล้วนี่เขาเก็บมาอย่างเดียว
อืม เมื่อนั้นว่าแม่นั่นแม่ครัวเพิ่นสิมา
เอาเอาจังสิโอ้ยนอนั่งดินซ้ำอืม
ให้ลูกสาวไปกินพี่น้อง น้อยไงลูกบ่ได้กินนะ
เอาผุดเรียกขอทางอื่นกันนี่
อู้ปลาไม่ได้
ไปยังให้คุณยังคุณพ่อกันพ่อกันทางนี้
เอาอันนี้ก็บักทั่วอีกล่ะ
เออเก็บเลยเก็บเลย
ว้ายใหญ่
พ่อกับแม่อยู่กินบ่ทันดอก
แม่นบ่หลาย
แม่นเราบอกว่าหาเก็บเอาเลย
เออ โอ้ยแม่ดวงเอาจีบขึ้นโชว์นี่นี่สองอันดอกนอนี่เห็นหน้าพอหน้าปกเลยอุ้ยขาวจั่วเลย
ก็บอกโทรศัพท์เรามา
อืมเอาหนึ่งสองสาม เอา
อันนั้นเพิ่นสิถ่ายลูกสาวเพิ่นก็เรียกไว้นำลูกสาวเพิ่น ว่าถ่ายกินข้าว
โอ้ เป็นตะหวานเนี่ย พี่พี่สองหอมาพี่สองหอ
เอาอย่างก่อนเห็นแนวกินเห็นหยังก็เอาบานนี้ไว้
พ่อตะกร้าไปไว้ใส่บ่มื้อนั้น
เอามีผู้นอนอยู่นี่บ่แม่ดวง
พ่อก็นอนแล้วก็เข้าไปบ้าน
อืมมีโอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นผมเด้อ <laughs> อยู่จังสี่เนี่ยเลี้ยงนกเขาอ้อมอ้อมอ้อมเถียงนาอยู่นี่แหละ
พ่อเราบ่ได้มักนกแหม
โอ้เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังพร้อมจังสี่แม่คือ
พูนคอกไก่ญี่ปุ่นแต่ว่า
นั่นเห็นบ่
คนมารักของเรา
โอ้ยถ้าอยู่จังสี่เฮาบ่เฝ้าเนี่ยคน มันมีพวกมาหานี่ดอก
แม่น
หาลักหาจกขโมยเอาดอก
กระดอกกันเนี่ย
เก็บแม่
ถั่วปลอดสารพิษเนาะ
เอาได้ก็ทำได้ใหญ่มันเตี้ยเดี๋ยวของเตี้ย
บักถั่วปลอดผานนี่ปลอดสารพิษเด้ถ้าอยู่อุ้มมันซั่น
เดี๋ยวให้เติ้งไทยกินเลยเติ้งไปเอา
โอ้ได้กระตามาพร้อมบาดนี้ <laughs> ได้กระตาเลย
บ่ได้น้อยใหญ่เนาะ ยังบ่น้อยใหญ่นี่ได้น้อยใหญ่นะ
เอาย่างย่างย่าง อ
มันน่ะมันได้ใหญ่กว่านี้
ุ้ยพุ่นน่ะ
อืมหยัง ใหญ่
หึ
เขาเห็นแมงเขาหนักเอาแหนงไป
เออหักพ่อบอกว่าหักเลยแหนงมัน
โอ้เป็นตะหวานเด้ มื้อนี้สิพาเด็กน้อยโอ้ยแม่ดวงบ่ได้ บ่กลับนำบ่
ฮะ
บ่กลับแล้วบ่ได้กลับนำบ่
กลับไปแซ่
ผู้แล้วไปหากินข้าวกินน้ำนำกันนู่นแหล้วแกงหน่อไม้หน่อไหล
บ่ได้ไปได้เพิ่นให้ทีมเบื้องหลังไปหนางาน
อ๋อโอ้โอ้เลยเลย
เอาไม่ต้องจะไปอุดรเลยติ
เลยไปอุดรเลย
อ๋อ
แต่ว่าสินอนนำแม่คืนนึงมื้ออื่นจั่งสิเดินทาง
อืม
อืมอุ้ยปลาปลาไหมครับ
ทางสันเย่กันนั่นหรอตัว
คงไม่ได้ไปเนาะ
ถ้าสันเย่สิโตมาเอาได้ไง
โอ้ยได้กลับไปกินข้าวนำกันไข่เนาะ จะไปอยู่หม่องไม้แล้วมันกว้างมันขวางไหมแม่ดวง
ก่อพูดนี่ว่าพูดไปเบิ่งก่อทาง
ไปจังไหนบ้างคืนเทิงติ
คุณย่างไป
นี่ขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่
ข้างไป ไปก่อนเนาะค่อย ย่าง เที่ยวเบิ่งก่อทั้งสี่ก็เนาะ
ไป
ค่อยย่างไปพูดไปใส่คุณเด้ปลา
ไปไปไป
คุณก็แม่นติ
เนี่ย แม่นเบิด
โอ้บรรยากาศดีครับผมเลยมีภูเขาภูเขาพุ่นน่ะ
บอนบ่ดิ จะไม่ลวกเอาเนาะ
นี่หัวหน้าประปาเลยครับทางนี้ เขานี่น่าจะเป็นเขาดอนนะครับตัวนี้
เออก็ไปหรอกบ้างคุณเอานี่ละพอละยาย
เฮ้อไปเห็นหยังคือว่าเพี้ยเพี้ย
หมู
ป้าดนอนนี่แม่
คุณอยู่เลาะน้ำคุณอันนึง
พอพอพอเอาซ้ำนี่พอต้องผ่านไปฟังพุ่นดอกไม้ล่ะ
อู้นอนนี่แม่ดวงเอาอุ้ย
ขอโทษนะยายทำไม
เออเออ จักอันใดอ่อน
ป้า
เฮ้อ
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาหน้าปกใหม่แล้วเอายังไง
นี่นี่แหละเนี่ยผมมักโอ้ยผมละมักบรรยากาศจังซี่อีหลีแม่ดวงมาเฮ็ดกระต๊อบน้อยอันนึงจังซี่นะ
ซื้อ
เฝ้าเฝ้าสวนจังซี่แหม
กอไผ่นี่ซื้อเด้ซื้อเบิดสุกอ
อืม ไผ่หวานมันบ่ไผ่หวาน
ซื้อเบิดจักไผ่หยังพี่บ่รู้แม่เราเป็นคนอันนี้เราอยากอันนี้พ่ออยากอยู่เพิ่นก็พากันให้เงินมา เพิ่นก็ซื้อ
เฮ้ย เด็กน้อยก็สิได้กินตั้งแต่แกงหน่อไม้นั่นแหล้วบาดนี้
ไม่ได้เอาซึ้งมานำเนาะ
แกงแหน่หนึ่งแหน่
น้อยใหญ่แล้วก็ดอกไปหมก ไปตอนก็มีเด้
อืมใช่ไหม
เอายีเพชรหน้าปูพุ่นน่ะ
หมก หมกแหน่
มันไม่เห็นหนาปูให้แล้วเนี่ยค่ะ
ถือเอาติละเพิ่น
เอาเจ้าของแหม่ใช่แหม่
อืม ให้
มาสองคนเลยมาถือสองกันสองคนเลย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวน้อยนี่ก่อนหั่น
สวยๆเนี่ยอู้มีแต่หน่อใหญ่ๆงามๆขาวจั๊วะ สดๆจากไร่นะครับ
ก่อเดียว
ว่ามันสิบ่เรียนให้ลูกอันใหญ่ๆ
จากสวนในดวง
เพราะว่าเมื่อนั้นบ่ได้เข้ามานี่
หลายกระดอก
เฮาก็ไปซื้อยานางซื้อนี่จักหน่อย
ยายนางก็ต้องซื้อบอกพ่อเก็บไว้ให้แล้ว
นั่นยานางก็ได้บ่ได้ซื้อ
ครบแล้วแค่แกงก็เอาไว้แล้วเห็นเฮิด
<laughs> ครบเบิดเลย <laughs> วัตถุดิบเฮาได้แล้วครบแล้ว
ครบแล้ว
เอาผู้ละสองมือเลยผู้ละสองมือ
แต่มือเดียวเลยจะเอารถนี่หาบักทัว
เดี๋ยว
อืม เอาหนึ่งสองสามอือหือไปอุ้ยพูดอ่ะ
เป็นตะหวานแท้พอเด้อ
อ
พ่อละพ่อละ
พอพอ
ือเต็มตา
เตี่ย
พอแล้วพอแล้วเอาเมียมาได้
อัญญะ
ตะไคร้พ่ออยู่ทางไหนนะ
พอแล้วพอแล้ว
เอาเหี้ยว
เติ้ง
ให้เติ้งถึงซะใหญ่
มามาข่อยถือให้ไป
ไปเลาะบ่
ไปย่าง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 เลาะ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 
อยากเห็นผักสาบบ่
เออมีติ
คุณเรียก
อิหยังผักสาบ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวคนไปเอาเด้
มันมีหยอดบ่บุ
โอ้ยผักสาบแซ่บเด้ไม่รู้ว่าผักสาบ
ไม่เอา
ต้องไปหาเบิ่ง
นั่นพ่อแม่บางท่านนะครับ อาจจะไม่รู้จักนะครับผักสาบคือผักเอียง
มีผักอีตูมีผักกระแยงมาเนี่ย
ต้องหา
อืม
ทอมึงโอ้เข่ากระถอกแล้วก้มแล้วม้วยแล้วอึ
เอาเอาเอา
มืนมืน
นี่ตะไคร้อยู่นี่ออกมาเขาจะตัดเอา
อืมอืม
เนี่ยคลิปยัง
ค่ะขอซื้อมาคนแบบนี้บ่ได้ซื้อจังยัง
คลิปแบบนี้แหละผมมักมาถ่ายจังซี่ล่ะ
อุ้ยตะกี้มันแปลนกว่านี้คือพ่อเราเฮ็ดไหวไง
มัน มันบ่ซ้ำซากเพิ่น อืม
แล้วเขาแล้วเราบ่ไหวมันแปลนในซ้ำนี่ก็ถือว่าดีนะ
เนี่ย
แม่น
เป็นหน้าเป็นขันบันไดจังซี่ปลูกไว้ปลูกไว้อู้
มันเฮ็ดได้หลายอย่างนะ
อืม
แล้วก็ต้อนน้ำมาเจาะน้ำบาดาลก็พอแม่นเบิดไปนี่หรือของเพิ่นของ
หน้าแล้งเขาก็ปลูกนั่นปลูกนี่ไป พู้นน่ะอู้ยนกเจ้า ยอดนกฮอดหยัง
ของแย่ล่ะ ต้นมะขามเทศนี่ก็ซื้อเด้อพี่น้อง
อืม
ซื้อมาปลูกคืออยู่นี่ซื้อแทบสิทุกต้น
โอ้ยเฮาก็ซื้อมาปลูกลงทุนไว้เนาะ
เอาดอกว่า
เอาตุน
โอ้ยบักทั่วก็ป้องกันบาดนี้
เอาเลยเอาเลย
เอาได้สิ
เอาได้มันไงเราก็เก็บเลย
เอาตุนกันได้กัน
แม่นแม่นแม่นเก็บเก็บ โดนโดนมา
เออสองหกเก็บมา
อีหลีเอี่ยกับบ่มีแนว
โอ
หน่วยอว
ตอน
้ย
บๆหน่วยอวบๆ
แม่ดวงบ่มีแนวตอนก็จังซี่ล่ะ เดี๋ยวสิซื้อสีม่วงมาให้เราอยู่
เอาที่อวบๆ
จางจางบักสังเลยบาดนี้
เดี๋ยวสิซื้อสีม่วงมาให้พ่อปลูก
แต่แม่แนวความมาพ่อเนี่ยเอากินครั้งละเบิ่งเนี่ย
แล้วเย่ยังอยากอยากให้โตมาพร้อมโดนโดนเสื้อ
เออ
ของข่อยมัก
สิมาทั้งพี่
เอารถได้หน่วยบ่งามแต่มันอวบ
ขายได้เด้แม่ดวง
เอาขายก็ขาย
อืม
แลกก็แลกแจกกระแถมเนี่ย
แม่น
อ้าย
ผู้ใดแล้วก็
ปื๊ดอวดอวบครับ
อยู่สวนจังซี่มันนั่นไร้สารเนี่ยโอ้ยคนมักแหละบ่ได้ฉีดหวานฉีดยาปลูกไว้มันตามธรรมชาติไหม เจ้า
ย้ำแดงข่อยสิมีโอกาสไปเฮ็ดอยู่บ้านแบบนี้เนี่ย
อืม
เราเฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะเฮ็ดบ่ได้อยู่ออกเงินมาเพิ่นก็ไปเฮ็ดอยู่มาเฮ็ด
อืม
เพิ่นอยากเฮ็ดของเพิ่น
อืม อืม
เก็บเก็บมันสิแก่
เบิ่งแน่ล่ะ มันอวบแล้วมันมันสิไป
อืม
เนาะ
ทางอันเหี่ยวๆแล้วแหม
แม่น นั่นล่ะ
ป้าเจ้าคือเก็บได้งามแท้
เอาเอาหอบเอาเลยบาดนี้ทางหนึ่งหอบเอาเลยบาดนี้ <laughs> โอ้ย
เจ้าของเพิ่นเก็บให้แล้ว
สวนบรรยากาศดีดีเลยครับสวนบ้านนอกเฮา
พ่อกับแม่เพิ่นก็กินบ่ทัน
สวนบ้านเฮาจังซี่แหละ
เพิ่นคือบ่เอาไปเลาะว่าคือใหญ่บ่เลาะเนาะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ แล้วก็มีกระต๊อบมีหยังอยู่สวนจังซี่นะครับ
อันวันใหม่เพิ่นเลาะอยู่ยามเพิ่นอันนั้น
บรรยากาศดีดีพุ่นน่ะ ไม่อยากมอง ฮะพ่อแม่
ผู้ใดคือวันใหม่เนาะ
รอชมคลิปต่อไปนะครับ
คิดหอดแต่น้องตัวผู้น้อยๆเมื่อกี้เด้
ว่าแม่ดวงสิพาไปเอาอีหยังแม่ดวงสิได้หยังตอนเนี่ยเนาะไปตอนลูกสาว เฮ็ดยาเฮ็ดกินช่วงมื้อหยุดนะครับสองสามมื้อ
เออแล้วก็ตาน้องใหม่เป็นอย่างที่บ่วางไว้มันหนักล่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดก็ไปเจอกันอีกนะครับ อยู่อุดรนะครับผม
มานี่เอามาตั้งไว้นี่
อึ๊บ
มามา
โอ้ยเอ้ยหอบปะปันหยังพูดอ่ะ
แม่ดวงเปิดรีโมทอันประตูรีโมทให้เราเร็วๆ
ไป
ประตูรีโมทอย่างดีนะ
โอ้นั่นแม่ดวงเปิดประตูรีโมทให้เอาแล้วครับคลิปต่อไปได้บาทนี่อะ
ทักษาบ